สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส
อืม เห็นแวบๆนะ คุณผู้ชมครับ น่าจะอยู่ในตลาดโบราณแห่งนี้แหละครับ เดี๋ยวเราลองตามเข้าไปดูนะครับว่าอยู่หรือเปล่าครับ
เอาอันเนี้ยค่ะแก้วเอาโค้กโค้กสิบห้าบาท
เฮ้ย
อุ้ยหิวน้ำจริงๆเลย
คุณผู้ชมครับ
สิบสิบห้าบาท
เจอแล้วครับ ผู้หญิงลึกลับคนนั้น
มีอยู่สองอัดสองอัดอะได้หรอ ก็เก๋ๆ
ดูท่าทางเธอจะต่อราคาเก่งไม่เบาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเฝ้าจับตาดูเธอให้ดีฮะ วันนี้ต้องรู้ให้ได้ว่าเธอเป็นใคร คุณผู้ชมครับ หายไปอีกแล้วฮะ เอาเป็นว่าผมส่งคุณผู้ชมเนี่ยไปติดตามข่าวสารบันเทิงรอบรั้วอาเซียน ในช่วง Asean Spices by Weena กันก่อน ส่วนผมขอตัวไปตามผู้หญิงคนนั้นก่อนครับ
Asean Spices by Weena ข่าวบันเทิงรอบรั้วอาเซียน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อัปเดตข่าวบันเทิงทั่วอาเซียนกับ Asean Spices by Weena ค่ะ เริ่มกันด้วยเรื่องเศร้านะคะ เมื่อวงการสื่อได้สูญเสียนักข่าวชื่อดังที่รับรางวัล Pulitzer Award นะคะ แล้วก็ยังเป็นการสูญเสียสำหรับวงการบันเทิงด้วยค่ะ
ซิดนีย์ แชนเบิร์ก เป็นนักข่าวรางวัลปูลิตเซอร์ และยังเป็นอดีตผู้สื่อข่าวต่างประเทศชาวอเมริกัน ที่ทำรายงานข่าวเกี่ยวกับกัมพูชา ในช่วงยุคการปกครองของเขมรแดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนทำให้มีการสร้างภาพยนตร์เรื่อง The Killing Field หรือทุ่งสังหาร
And convincing. Not to be missed.
This is a big story, a major story, you understand?
นายชันเบิร์กเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่โรงพยาบาลในรัฐนิวยอร์กที่สหรัฐอเมริกา ด้วยวัย แปดสิบสอง ปี ในตอนนั้นชันเบิร์กทำงานให้กับหนังสือพิมพ์ The Times และได้รายงานข่าวสำคัญสำคัญเกี่ยวกับภารกิจปล่อยระเบิดของทหารอเมริกันตามชนบทของกัมพูชา โดยตลอดเวลาการรายงานข่าว ชันเบิร์กมีคู่หูชาวกัมพูชาชื่อเด็ด ที่ช่วยเขาในการรายงานข่าว
That I met my guide and interpreter Dith Pran,
โดยเป็นทั้งไกด์และคนแปลภาษา
a man who was to change my
And torn by revolution.
ภาพยนตร์เรื่อง The Killing Field มีบทที่ เขียนมาจากเรื่องราว
David Ansen of Newsweek called The Killing Field the honesty of the Killing Field.
ชีวิตจริง เ กี่ยวกับเพื่อนชาว กัมพูชาของเขาคนนี้
If the war keeps going like this, the future could be very bad.
Try to escape to Thailand right now.
ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงสมทบยอดเยี่ยม การกำกับภาพยอดเยี่ยม และ การตัดต่อภาพยนตร์ยอด
In a country, two men would learn the price of survival,
เยี่ยมในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ห้า
of freedom. An extraordinary movie. A film that will challenge you, change you, and never let you forget what you experienced.
ถ้าไม่มีเขาคนนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะไม่มีภาพยนตร์เรื่อง The Killing Fields ให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับยุคเขมรแดงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะพักจากเรื่องเศร้าๆนะคะไปกันที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียค่ะเรื่องนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับคนที่ชอบดนตรีแนวแจ๊ส
หากพูดถึงดนตรีแจ๊สบนเกาะบาหลี ชื่อของร้าน Ryoshi Cafe and Bar คงต้องเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆ ในหมู่คนที่ชอบดนตรีแจ๊สอย่างแน่นอนค่ะ เพราะที่นี่มีศิลปินชื่อดัง ชนิดที่เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจะต้องมาชมการแสดงของเขา หากแวะมาเที่ยวเกาะบาหลี เขามีชื่อว่าริโอซิดิก ผู้ที่นิยามตนเองนะคะ ว่าเป็นนักเล่นทรัมเป็ตที่ร้องเพลงได้
This is what you are. But it wasn't because I didn't know enough.
ศิลปินหนุ่มไฟแรงที่คลุกคลีกับดนตรีมาตั้งแต่เด็ก จะแสดงที่ร้านแห่งนี้ค่ะ ทุกคืนวันจันทร์ท่ามกลางบรรยากาศที่เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แต่คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คะว่า แม้ว่าจะเป็นที่รู้จักโด่งดังบนเกาะบาหลีนะคะ แต่เขาก็ไม่ใช่ชาวบาหลีโดยกำเนิด เพราะว่าความจริงแล้วริโอนะคะ เป็นหนุ่มชาวชวาจากเมืองสุราบายาค่ะ แต่ก็ได้เดินทางตามเสียงหัวใจมาเกาะบาหลีตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีจนถึงทุกวันนี้ แทบจะไม่มีนักดนตรีแจ๊สคนไหนเลยค่ะในอินโดนีเซียที่ไม่รู้จักเขา นอกจากเกาะบาหลี ริโอก็ยังเดินทางไปแสดงตามเมืองต่างๆ ทั่วอินโดนีเซียแล้วก็ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ
ต่อกันที่เวียดนามค่ะคุณผู้ชมไปดูการประกวดของภาพถ่ายนะคะที่ล้วนแต่เป็นภาพน่ารักน่ารักของสุดยอดคุณพ่อค่ะ
การประกวดภาพถ่าย Vietnamese Dad ทำให้เห็นภาพแห่งความสุขของการเป็นพ่อกับแม่ในประเทศเวียดนาม แล้วก็ยังมีการสนับสนุนให้เกิดความเท่าเทียมกันทางเพศด้วยค่ะ สถานทูตสวีเดนในเวียดนามเป็นผู้จัดการประกวดภาพถ่ายที่มีการส่งภาพมาแข่งขันกว่า หนึ่งพัน รูปเลยค่ะ โดยภาพที่ได้การคัดเลือกจะจัดแสดงอยู่ที่สถานทูต เช่นภาพนี้ค่ะ ที่เป็นภาพของพ่อที่กอดลูกด้วยความรัก และกำลังเดินอยู่บนถนนแซวอันตวนในกรุงฮานอย หรือว่าภาพนี้นะคะที่พ่อกำลังอาบน้ำให้กับลูก ขณะที่ลูกอีกคนก็เฝ้ามองน้องด้วยรอยยิ้ม ภาพนี้เป็นภาพของคุณพ่อที่กำลังมัดผมให้ลูกสาว และภาพนี้นั่นแหละค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงบทบาทของผู้ชายในครอบครัวชาวเวียดนาม และการสนับสนุนความเท่าเทียมกันทางเพศ ภาพต่อไปเป็นภาพที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศค่ะ เป็นภาพของพ่อที่กำลังเดินทางพาลูกน้อยนะคะ ไปหาคุณย่าในจังหวัดฮาซาง และภาพที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ คือภาพของคุณพ่อที่กำลังโอบกอดทารกที่คลอดก่อนกำหนด หลังจากที่ภรรยาของเขาได้คลอดแฝดสาม เป็นภาพพ่อและลูกสาวนะคะที่คล้ายกับจิงโจ้อยู่ในกระเป๋าแม่จิงโจ้เลยค่ะ ที่ชนะใจคณะกรรมการไปเต็มๆเลย
โหมีแต่ภาพน่ารักน่ารักแล้วก็อบอุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ กลับมาที่วงการภาพยนตร์เมืองไทยกันบ้างนะคะ ไปดูว่าทำไมผู้กำกับต่างชาติถึงเลือกที่จะมาถ่ายทำภาพยนตร์ในเมืองไทยค่ะ ประเทศไทยนะคะเป็นอีกสถานที่ที่ผู้กำกับต่างชาติค่ะ ให้ความสนใจเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ ดูได้จากสถิติการเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยที่มีเพิ่มขึ้นทุกปี
ในปีที่ผ่านมามีการเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทย ทั้งสารคดี ภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ และโฆษณาในไทยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ เรื่อง โดยมีภาพยนตร์เรื่องยาวกว่า หกสิบ เรื่อง นำรายได้ให้กับประเทศเฉพาะด้านการถ่ายทำ สามพัน ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นการเข้ามาของกองถ่ายจากประเทศอินเดีย ญี่ปุ่น และประเทศในทวีปยุโรป
Quand on croit en ses rêves.
ที่ผ่านมามีภาพยนตร์ที่มาถ่ายทำในไทยและประสบความสำเร็จ เช่น Lost in Translation ภาพยนตร์แนวตลกของจีน ที่หลังจากที่ฉายในจีนก็ทำให้นักท่องเที่ยวจีนอยากเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย และภาพยนตร์อีกหลายเรื่องก่อนหน้านี้ เช่น James Bond Tomorrow Never Dies Bridget Jones' Diary และ The Beach ซึ่งต่างก็ทำให้ชาวโลกเห็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยด้วย ทำไมประเทศไทยถึงเป็นที่น่าสนใจนะหรอ
ของเรามัน unique
ใช่
ด้วยก็คงเป็นเหตุผลนั้นแหละครับ
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยแบบมีน้ำใจใจดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากจะมาถ่ายทำที่ประเทศไทย
Well, if it's about Asian culture, Thailand is very authentic. So it'd be good for them to come here, see the people, see the food, see the locations.
เราไปกันที่กรมการท่องเที่ยว เพื่อคุยกับผู้อำนวยการกองกิจการภาพยนตร์และวิดีทัศน์ต่างประเทศ โดยเธอบอกว่าหนึ่งในเหตุผลเป็นเพราะประเทศไทยมีสถานที่ที่สวยงาม และมีความหลากหลายในแต่ละภาค
ซึ่งอันเนี้ยเป็น location สิ่งสิ่งแรกเลยที่ดึงดูดความสนใจของคณะถ่ายทำจากทั่วโลกนะคะ อันที่สองก็คือเรามีวัฒนวัฒนธรรมประเพณีที่มีความหลากหลายเหมือนกัน มีมีความมีความเป็นไทย มีความเป็น วิถีของไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ต่างชาติเนี่ยเขาสนใจนะคะ นอกจากนั้นในเรื่องของงาน production แล้วเนี่ยเรามีบริษัท เครื่องมือที่มีความพร้อมที่จะให้เช่าเครื่องมือนะคะ มีสตูดิโอรองรับนะคะ พอสมควรที่จะสามารถรองรับกองถ่ายได้
คุณวรธิดาเล่าว่าอาจเป็นเพราะลักษณะการให้บริการของคนไทยด้วย
สมมุติว่า crew mem เวลาทำทำงานเนี่ยสมมุติว่ากะหนึ่งสิบสองชั่วโมง แต่คนไทยเนี่ยถ้าเกิดมันไม่เสร็จเนี่ยเราก็อะอารมณ์อร่วยให้เขา เขาก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือความ friendly ของเราที่ที่จะช่วยทีมงานในการถ่ายทำให้เสร็จ
งานเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในประเทศไทย หรือ Thailand International Film Destination Festival ที่จัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้นำภาพยนตร์ต่างชาติที่ถ่ายทำในประเทศไทยทั้งหมด สิบ เรื่องมาฉาย
โอ้ยังเลือกไม่ถูกเลยค่ะคุณผู้ชมจะดูเรื่องไหนดีเพราะว่ามีหลายเรื่องมากที่น่าสนใจอะค่ะ
มีทั้งเรื่องที่เป็นของประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น อินเดีย จีน อิตาลี ฝรั่งเศส แคนาดา และสหรัฐ โดยผู้ที่เข้ามาชมสามารถชมภาพยนตร์ฟรี แดเนียล ซีรีลีผู้กำกับภาพยนตร์ชาวอเมริกัน ที่กำกับเรื่อง The Asian Connection ซึ่งเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่นำมาฉายในเทศกาลภาพยนตร์นี้เล่าว่าในตอนแรก บทเขียนมาไว้ให้แสดงในประเทศเม็กซิโก แต่เขาเป็นคนเปลี่ยนบทเพื่อให้สามารถถ่ายทำในไทยเอง เพราะชอบการถ่ายทำที่นี่
Yeah, the locations are amazing. They're beautiful. The crew works really hard. I've shot here several times before, and I just find it a very friendly uh, place to work, and the environment's incredible, and of course the settings and location.
The Asian Connection เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวอเมริกันสองคนที่เข้ามาในไทย และปล้นธนาคารในกัมพูชา แต่เงินที่ปล้นบังเอิญเป็นของผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในกัมพูชา ที่รับบทโดยสตีเวน ซีกาล
You think I'm stupid? I think we know this is an inside job. I want him dead today.
เขายังเล่าถึงสิ่งที่น่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับกองถ่ายทำจากต่างประเทศ
In America, there's a lot of tax incentives, so rebates for production. And I know that's kind of become a, a new thing where there's a tax incentive at one point five million dollars, I think, here. So it, it would help to lower the tax incentive for smaller productions to benefit from that.
ในที่สุดก็เลือกภาพยนตร์ที่อยากดูได้แล้ว ก็คงหนีไม่พ้น The Asian Connection ภาพยนตร์แนวแอคชั่นเรื่องนี้ละค่ะ คืนนี้ต้องขอตัวไปดูหนังก่อนแล้วค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้ไปร่วมงานในปีนี้ไม่เป็นไรค่ะ ปีหน้าเขาก็ยังจัดกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณ Meso Coffee สาขา Interlink Tower นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่เราถ่ายทำรายการในวันนี้ค่ะ ช่วงหน้าห้ามพลาด Asean Caller นะคะ ไปลุ้นกันค่ะว่าสุภาพสตรีที่คุณบอลนั้นตามหาเป็นใคร